สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำคลิปละเอียดนะครับเกี่ยวกับการลงนะครับ raid บอสตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยเรามารู้กันก่อนว่า อย่าลืมฝากร้านเติมเกมมาจะติกเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับเติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปสแกนบาร์โค้ดได้ที่หน้าจอไม่ว่าเพื่อนๆจะเติมเกมไหนก็แล้วแต่ให้คิดถึงร้านเติมเกมมาจัติกเป็นร้านแรกนะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมสำหรับร้านเติมเกมมาจัติกนะครับเพื่อนๆครับสะดวกรวดเร็วแน่นอนครับ สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PINK ARKAZA นะครับถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องของผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกนะครับได้ที่ตรงนี้เลยนะครับหรือว่านะครับสนับสนุนผมผ่านทิปมีก็ได้นะครับได้ที่ตรงนี้ครับหรือไม่ประสงค์ออกนามนะครับเพื่อนๆครับตรงนี้ก็ได้นะครับหรือข้างใต้แชทตัวรูปตัว เอส ตอนที่ผมขึ้นไลฟ์สดก็ได้นะครับไม่ว่าช่องทางไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆครับมั่นใจได้เถอะครับว่ามาถึงผมแน่นอนทุกช่องทางนะครับฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับผม เพื่อนๆครับ raid บอสตัวนี้นะครับคือมันจะได้อะไรบ้างต่อวันนะครับแล้วก็ต่ออาทิตย์ต่อวันคือเพื่อนๆครับคุณจะได้เหรียญนะครับตาสนับสนุนตรงนี้หนึ่งร้อยแล้วก็น้ำยานะครับตรงนี้นะครับหนึ่งขวดแล้วถ้าเกิดว่าคุณลงไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันจนครบห้ารอบนะครับมันจะได้ทั้งหมดนะครับ ก็เหรียญตาสนับสนุนห้าร้อยนะครับแล้วก็โมริออนห้าเม็ดแล้วก็นะครับความทรงจำดวงดาวนะครับสองนะครับก็คืออันนี้เป็นรายอาทิตย์ตรงนี้เป็นรายวันนะครับเพราะฉะนั้นมันจะลงได้ทุกวันอย่างแรกเลยแล้วเวลาตรงนี้เขาจะบอกไว้นะครับอย่างเช่นในกรณีเขาบอกไว้ ยี่สิบจุดศูนย์ เนี่ยคือเวลาบ้านเราก็คือหนึ่งทุ่มนะครับเพราะฉะนั้นให้คุณลดลงมาชั่วโมงหนึ่งนะครับทีแรกอ่ะผมจะทำคลิปตอนที่เข้าไปข้างในเพื่อจะให้เพื่อนๆเห็นภาพแต่เพื่อนนะตื่นมาไม่เคยทันนะครับเวลาไม่เคยตรงกับมันเลยนะ <laughs> งั้นเดี๋ยวจะแบบอธิบายคร่าวๆให้เพื่อนฟังไปก่อนกันแล้วกันแต่ว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆครับมันมีแค่อยู่สองอย่างระหว่างเล่นโทรศัพท์กับ พี ซี พี ซี เนี่ยเพื่อนๆครับมันต้องต่อ วี พี เอ็น ถ้าเพื่อนๆไม่ต่อ วี พี เอ็น เข้าไปแล้วหลุดแต่ในกรณีถ้าเกิดว่านะครับคุณจะเข้าไปแล้วไม่หลุดนะครับจะทำยังไงก็เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วโทรศัพท์นะครับเข้าไปไม่หลุดครับเพื่อนๆครับเพราะว่าโทรศัพท์นะครับพอเรามามันขาดการเชื่อมต่อนะครับมันก็จะเชื่อมต่อเองเลยแต่ว่า พี ซี เนี่ยพอขาดตามการเชื่อมต่อบ่อยๆนะครับมันจะเด้งหลุดออกมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับให้ลดลงมาหนึ่งชั่วโมงนะครับพอเวลาเพื่อนๆเข้าไปนะครับในระบบ พี ซี เพื่อนพอคุณเข้าไปนะครับก่อนหน้านี้ใครเคยเข้าไปไหมพอเวลาคุณเข้าไปปุ๊บนะครับเราจะเข้าไปยืนตรงกลางใช่ไหมครับเพื่อนๆครับไม่ต้องทำอะไรเลยให้เพื่อนๆนะครับวิ่งไปนะครับที่ขอบเพื่อนๆครับไปที่ขอบแล้วก็หันหน้าไปทางลาวาเพื่อนๆครับแค่นั้นเองหันหน้าหันหน้าไปทางลาวานะครับแล้วอย่าหันไปมองทางกลุ่มคนเยอะๆคือมองอยู่ตรงนั้นน่ะเพื่อนไม่ต้องทำอะไรเลยครับยืนเฉยๆเพราะก่อนหน้านี้ผมเข้าไปแล้วเข้าไปยืนมาให้ดูแล้วนะครับก็เกิดว่าถ้าใครไปดูผมขึ้นไลฟ์สดหรอคุณจะเห็นผมนะครับเข้าไปยืนอยู่เฉยๆนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยแค่นั้นคุณก็จะได้ตรงนี้ภารกิจรายวันแล้ว แต่ก็ได้นะครับรางวัลตรงนี้ไปเรื่อยสาม สี่ ห้าอะไรก็ได้นะครับแค่นั้นเองง่ายๆนะครับระหว่าง พี ซี นะครับแต่โทรศัพท์เขาไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าโทรศัพท์มันเชื่อมต่อโดยที่ตัวเออมันไม่เด้งออกไปนะครับรอคิวข้างนอกแต่ พี ซี ปัญหาของมันก็คือถ้าเกิดว่าคุณพลาดเด้งออกไปแล้วเพื่อนมันไม่ต้องไปต่อคิวนั่นแหละเพราะฉะนั้นนะครับมันถ้าไม่ต่อ วี พี เอ็น มันก็เลยไม่คุ้มที่คุณจะเข้าไปตีแล้วถ้าคุณเข้าไปตีมันจะมีของตกด้วยพวกแร่นะครับเป็นพวกแร่อะไรบินเก่านู่นนี่ตกด้วยแต่มัน ping ยังไงซะคุณก็เก็บไม่ทันเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเอาแค่ quest ให้คุณ warp กด warp เข้าไปนะครับทุกครั้งที่มันเด้งขึ้นมามันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับมันจะมีนะครับให้กดเข้าตรงนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามเพื่อนๆครับมันจะอยู่ตรงนี้ให้คุณกดเด้งให้คุณกดเข้าไปคือระยะเวลาสิบนาทีเพื่อนๆครับในระยะเวลาสิบนาทีเนี่ยคุณจะเข้าตอนไหนก็ได้พอกดเข้าไปปั๊บถ้าเกิดว่าใน พี ซี ไม่อยากหลุดให้คุณเดินไปอย่างที่ผมบอกเลยเดินไปนะครับขอบๆแล้วก็ยืนยืนมองลาวาพอบอสตายไหมครับคุณก็ได้ quest แล้วง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นนะครับระบบ พี ซี ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากหลุดนะครับมีเทคนิคง่ายๆแค่นี้เองนะครับมันทำให้ต้องกลัวหลุดแล้วนะครับง่ายๆเลยนะครับเมื่อต้องขออภัยด้วยนะครับไม่เออไม่ทำให้เพื่อนเห็นภาพนะครับคือจังหวะมันไม่ได้ผมตื่นมาไหมครับมัน เวลามันไม่ทันสักทีเลยนะครับตื่นมาเมื่อทำคลิปเนี่ย ไม่มีเวลาไหนตื่นมาตรงเลยครับเออมันตื่นมาไม่ตรงนะแต่ว่าผมว่าอธิบายไปก็ชัดอยู่คิดว่าเพื่อนน่าจะได้อยู่เลยครับเออน่าจะไม่ยากนะครับไอ้บอสตัวเนี้ยครับ มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับคือเข้าไปปุ๊บเมื่อก็ไปยืนขอบขอบมุมแค่นั้นก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่านะครับใครอยากได้ข้อมูลเพื่อนนะตอนที่ว่า ตอนที่ผมเข้าไปจริงๆนะครับไปดูผมขึ้นไลฟ์สดนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่มีปัญหานะครับบ่นกันเรื่องไอ raid บอสตัวนี้ครับเพราะว่าเข้าแล้วมันหลุดนะครับมันเลยมีปัญหากันเยอะ ก็ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าใครชอบใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับอยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้ก็ไปดูขึ้นไลฟ์สดได้ตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม